ตอนนี้เรากำลังมาดูงานครับ พายเรือกับเรือข้ามฟาก เราจะไปดูพื้นที่แสดงงานทั้งหมดโดยรวมครับ เพราะว่าสเกลงานมีขนาดใหญ่แล้วก็อยู่ริมน้ำก็ วิธีการดูแล้วก็วิธีการชมงานคราวนี้แน่นอนว่าเราต้อง ผ่านทางน้ำถึงจะเห็นได้ครบทั้งหมด อันนี้ก็ ไม่ใช่ผมคนแรกที่มาดูนะครับ ก็มีหลายคนครับ น้องๆที่เขามาก่อนหน้านี่เขาก็มาดูกันละ งานมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้และฝั่งโน้น แล้วด้านโน้นใหญ่มาก
อันนี้โดน เดี๋ยวรอมันเดินถอยแป๊บนึง
ลองดูไปนะครับบรรยากาศที่เรา ความเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์จากลุงสมบัติมาหลายเที่ยวแล้ว เพราะว่าต้องคอยเช็คดูตลอดครับ ว่ามีอะไรบ้าง คุณลุงทำอาชีพเรือข้ามฟากมานะครับ โดยที่คิดราคาเป็นแค่สี่บาท สี่บาทเท่านั้นไปกลับ ผมก็แบบคุณลุงบอกว่าอยู่ได้อยู่แบบพอเพียงแล้วก็ไม่เป็นหนี้ใครเพราะว่ามันก็ดูว่าประทับใจ ตอนนั้นคือสะพานข้ามข้ามน้ำแม่กลองครับ
เราจะเห็นรถไฟวิ่งตรงนี้ด้วยแหละสะพานนั้น
ที่แน่ๆคือน้ำแม่กลองใสมาก ภาพเราอาจจะมองไม่เห็นจากกล้องแต่ผมพูดจริงๆว่าที่นี่เขาใช้ ใช้กินใช้อาบใช้ทุกอย่างมันเป็นวิถีชีวิตของเขาจริงๆ ที่นี่เราได้รับความเอื้อเฟื้อในการช่วยดูแลจากดีคุณ อ่าของพี่ติ้วครับผม ข้าวคงไข่แล้วก็เราได้พี่แจ็คกี้มาคอยดูแลแล้วก็น้องๆจาทาวครับผมเป็นครูที่น่ารักมากครับผม ที่มีความเหนียวแน่นในการทำงานศิลปะ Streetart แล้วก็มีกราฟฟิตี้นะครับผมก็ ใคร เราได้คุณแอดอ่ะคุณแอด แล้วก็ได้ตั้ม โม ทีที แท็กกี้
เสาไฟฟ้าเมือง Ratchaburi มันสูงมากเลยเสาอากาศนี่ กำลังเข้างานแล้วเนาะ
รูปแบบงานก็ น่าจะเห็นในเรื่องเล่าเช้านี้แล้วมั้งวันนี้เขาออกข่าวกัน
เออเมื่อเช้าออกแล้วเครื่องเล่าเช้านี้
มาจากหลายคนครับหลายกลุ่ม
เมื่อวานเราดูแบบใกล้ๆมองไม่อาจจะไม่ชัดวันนี้มาดูแบบในน้ำไกลๆหน่อย
อ่า เยอะนะครับ มากมายด้วย บางคนมาวันเดียวจบงาน แล้วกลับทำงานต่อกรุงเทพ
บางคนมาวันเดียวจบงานแล้วกลับมาต่อกรุงเทพ ถ้าดูระยะไกลจะเห็นชัดต้องนั่งเรือ
โอ้งานคุณตั้มมันสวยนะเนี่ย ตั้มแน่มากเลย อันนี้งานของอเล็กครับ
งานของอเล็ก
แล้วก็บอลถัดมาครับผม
บอลเป็นก้างปลา
บอลไม่ไม่เผื่อแผ่ <laughs> แล้วก็มีรักหยุดครับผม เป็นปลาทองชัดเจนเนื้อหาเรื่องเล่าของปลาทองนะครับผม ที่เห็นด้านหลังนี่คืออาคารบัมครับเป็นบัมของดีคุณ
สปอนเซอร์รายใหญ่ที่ให้เราไป
ใช่ครับ
ถลุง
ก็มีของน้องๆจากทางทางใต้ครับมาจากภูเก็ตมาจากทางใต้กัน ก็มาจากทั่วประเทศนะครับค่อยๆมากัน เรื่อยๆงานจะเริ่มเปิดวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับยาวไปเรื่อยๆงานจะมีหลากหลาย นู่นด้านนี้ก็มี ไปถึงนู่นเลยครับตัวงานขนาดใหญ่มาก ก็
ในนี่อยู่ในเรือ
งาน ยังไงซะก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้แวะมาที่นี่ก็มาดูความเปลี่ยนแปลงทางด้านศิลปะนะครับ ของเมืองขนาดเล็ก ที่ผมคิดว่าในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแต่ว่า ถ้าคนในชุมชนเข้มแข็งผมว่าเขาเขาทำได้แน่นอน เชียงใหม่เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
เรากำลังกลับไปแล้วดูสิ อยากให้แม่น้ำปิงเราเป็นอย่างนี้มั่งจังเลย